รู้จัก สาม สโมสรแบดมินตัน เบื้องหลังความสำเร็จของนักแบด ไทย
It's going wide, and he's done it.
หลังจากที่วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ครับกลายเป็นนักตบลูกขนไก่ชายเดี่ยวคนแรกในประวัติศาสตร์ของไทยที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์โลกและหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเจ้าวิวคือโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดครับที่ปลุกปั้นเจ้าตัวมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี MGR Sport จะพาไปทำความรู้จักกับ สาม สโมสรแบดมินตันชื่อดังของไทยซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการปลุกปั้นและดูแลนักกีฬาให้ก้าวมาอยู่ในสารบบทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันครับ เริ่มจากโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดครับที่ตั้งอยู่ย่านพุทธมณฑลสาย สาม ที่นี่ปั้นนักกีฬาจนเป็นแชมป์โลกมาแล้วถึง สอง คนนะครับนอกจากกุลวุฒิแล้วที่เป็นรายล่าสุดเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม ที่โรงเรียนแห่งนี้ครับปั้นน้องเมรัชนกอินทนนท์ในวัย สิบแปด ปีในตอนนั้นครับให้กลายเป็นนักแบดมินตันอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์โลกลูกขนไก่มาครองครับซึ่งผู้ที่สมควรได้รับเครดิตไปเต็มๆนะครับนั่นก็คือแม่ปุกกมลา ทองกรครับผู้ก่อตั้งโรงเรียนแบดมินตันแห่งนี้ครับผ่านร้อนผ่านหนาวฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆมามากมายครับทุ่มเงินหมดหน้าตักนะครับจนติดหนี้กว่าหนึ่งร้อยล้านบาทสร้างคอร์ตแบดเพื่อเป็นบันไดแห่งความสำเร็จครับโดยสมัยก่อนนะครับบ้านทองหยอดก็เริ่มจากโรงงานทำขนมทองหยอดนี่แหละครับมาพร้อมกับชมรมแบดมินตันในระยะแรกนะครับก็ใช้สนามที่สร้างขึ้นเองภายในบริเวณบ้านของแม่ปุกมีคอร์ตแบดหนึ่งคอร์ตแล้วก็มีนักกีฬาเพียงแค่สี่คนเท่านั้นก่อนที่หลังจากนั้นนะครับจะได้โค้ชเซียครับเซียจื้อหัวผู้ฝึกสอนชาวจีนนะครับเข้ามาช่วยดูแลวางรากฐานให้กับสถาบันซึ่งก็แน่นอนว่าโค้ชเซียคือหนึ่งในผู้ที่สร้างเมรัชนกให้ก้าวไปเป็นแชมป์โลกในปี สองพันสิบสาม นั่นเองแหละครับ ต่อกันที่ SCG Badminton Academy นะครับหนึ่งในสถาบันที่ปั้นเด็กให้ก้าวมาสู่สารบบนักกีฬาอาชีพพวกเขาเคยส่งนักกีฬาในเครือให้ก้าวไปคว้าแชมป์โลกมาแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในประเภทคู่ผสมครับอย่างบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยโดย เอส ซี จี นะครับเข้ามาสนับสนุนแบดมินตันเนี่ยมากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จับมือร่วมกับสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับจัดการแข่งขันตั้งแต่ระดับเยาวชนในประเทศและระดับนานาชาติเป็นสถานที่เก็บตัวครับฝึกซ้อมทักษะแบดมินตันตามมาตรฐานสากลด้วยหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทยด้วยแหละครับถึงแม้หลายคนอาจจะไม่ได้เริ่มฝึกแบดมินตันที่นี่ตั้งแต่เด็กแต่สถาบันแห่งนี้ครับก็ถือเป็น academy ที่ฝึกสอนนักแบดให้ก้าวไปอีกระดับเปรียบเสมือนโรงเรียนประจำของนักตบลูกขนไก่รุ่นเยาว์นะครับไปจนถึงทีมชาติที่มีผลงานโดดเด่นหลายๆคนนะครับเข้ามารับการฝึกฝนและพัฒนาจนมีผลงานในระดับโลก SCG Badminton Academy ครับปั้นนักกีฬาให้ประสบความสำเร็จในเวทีระดับภูมิภาคและระดับโลกมาแล้วหลายคนนะครับซึ่งนอกจากบาสปอป้อแล้วนะครับก็ยังมีนักกีฬาหลายคนที่สร้างชื่อเสียงคว้าเหรียญในกีฬาซีเกมครับอย่างเช่นเอิร์ธพุทธิตาสุภัจจิรกุลในประเภทหญิงคู่หรือว่าสกายครับกิตตินุพงษ์เกตเรนในประเภทชายคู่ครับ ปิดท้ายกันที่ T Thailand ครับสโมสรแบดชื่อดังย่านบางใหญ่ ก่อตั้งมาราว ยี่สิบ ปีครับ ปัจจุบันมีนักกีฬาในสังกัดกว่า สองร้อย คน สโมสรแห่งนี้ครับเกิดขึ้นด้วยความหลงใหลในกีฬาแบดมินตันของอภิชัย และอนุรักษ์ธีระรัศกุล ซึ่งปัจจุบันครับ T Thailand กลายเป็นสถาบันฝึกสอนแบดมินตันที่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในไทย ปั้นนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากัน กันตพลหวังเจริญ นักแบดชายเดี่ยวที่เคยขึ้นไปถึงอันดับ สิบสอง ของโลก หรือว่าเมสุพนิดาเกตทอง หญิงเดี่ยวมือ สิบหก ของโลกในปัจจุบัน ที่เคยคว้าแชมป์ระดับเวิลด์ทัวร์มาแล้ว และปัจจุบันครับยังมีนักกีฬาอีกหลายคนที่เป็นดาวรุ่งน่าจับตามอง ทั้งอิคิว พนิชพลธีระรัศกุล ในประเภทชายเดี่ยว หรือโอโมกับพีภัคพลธีระรัศกุล และพีรัชชัย สุขพันธ์ในประเภทชายคู่ครับ และทั้งหมดก็คือ สาม สถาบันฝึกสอนแบดมินตันชื่อดังที่ปั้นนักกีฬาให้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติไทยแบบรุ่นสู่รุ่นนะครับ ซึ่งก็หวังว่าเราจะได้เห็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ทั้ง สาม ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแน่นอนล่ะครับ